สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เด็กใต้ขายฟอร์ดนะคะวันนี้นะคะฝนก็มีรถนะคะครอบครัวนะคะมานำเสนอให้พี่ๆได้ชมนะคะเป็นแนวทางการแต่งนะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะแต่งรถตัวเองแบบไหนนะคะหรือว่าพี่ๆที่กำลังนะคะสนใจรถยนต์ฟอร์ดอยู่รถครอบครัวอยู่นะคะอยากจะเข้ามาดูเพื่อเป็นแนวทางการแต่งหรือว่าสนใจก็ติดต่อฝนเข้ามาได้เลย เดี๋ยวจะทิ้งนะคะข้อมูลการติดต่อไว้ให้ช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ของฝนด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างค่ะวนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะพี่ๆรอบคันนะคะเห็นกันแล้วใช่ไหมแนวทางการแต่งของเจ้าคันนี้นะคะคันนี้นะคะเป็นเครื่องไบเทอร์โบนะคะขับ 4 นั่นเอง 4x4 นะคะราคาอยู่ที่ 1,897,000 บาทนะคะซึ่งให้แรงม้าที่ 210 แรงม้านั่นเองนะคะก็เพียงพอนะคะต่อการใช้งานของพี่ๆแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ออกแคมปิ้งไปเที่ยวโน่นนี่นั่นนะคะเวลาที่เจอเส้นทางที่ต้องใช้ขับ 4 นะเราใช้ตัวนี้ได้โดยที่เราไม่ต้องติดปัญหาอะไรเลยนะคะถ้าสมมติว่าใครที่ชอบนะคะเครื่องแรงๆนะคะหรือว่าอยากได้เป็น 4x4 ก็แนะนำรถครอบครัวคันนี้เลยมาดูกันนะคะ คันนี้นะคะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้า FORD นะคะอย่างที่พี่ๆเห็นเลยนะบอดี้รถเป็นตัวสีดำนะคะใส่เป็นกระจังหน้านะคะ FORD ทำเป็นสีดำเช่นกันนะคะก็คือสีดำเงาทั้งคันเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวอะคริลิกนะคะก็เป็นสีดำเงานะคะก็คือรับกันหมดเลยนะคะมันเหมือนกับ เขาเรียกว่าทรงที่ บางคนบอกว่ารถสีดำเนี่ยมันจะทำให้ดูมีมิติดูสวยนะคะแต่เวลาขับในเวลากลางคืนเนี่ยบางทีอาจจะมองไม่เห็นแต่ไม่เป็นไรนะคะไฟของ Ford เนี่ยมันจะทำให้ความปลอดภัยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะคันนี้มาพร้อมกับไฟ Performance LED หรือว่าไฟ Matrix LED นั่นเองนะคะพี่ๆไอ้ลูกแก้วที่พี่ๆเห็นเนี่ยมันเป็นลูกแก้วอัจฉริยะนั่นเองนะเป็นไฟที่อัจฉริยะที่สุดบนท้องถนนนะคะสามารถที่จะปรับลำแสงให้เราได้เองนะต๊อปไฟสูงไฟต่ำให้เราได้ด้วยนะลดการแยงตาเพื่อนร่วมทางนะคะนี่เป็นหนึ่งความปลอดภัยและก็เป็นหนึ่งความปลอดภัยที่สำคัญที่สุดของรถครอบครัวด้วยนะคะ ข้างหน้านะคะมีกล้องนะคะคันนี้มีกล้อง 360 องศาพี่ๆดูเลยนะมันจะมีด้านหน้านะคะด้านข้างกระจกนะคะแล้วก็ด้านหลังนั่นเองมาพร้อมกับที่ฉีดล้างนะคะทำความสะอาดตัวกล้องนะคะแล้วก็มีกล่องนะคะเรดาร์นะคะตัวจับคนเดินนะคะเตือนให้อยู่ในเลนเตือนออกนอกเลนนะคะตรงนี้ก็คือทำงานควบคู่กับกล้องนะคะ ทางด้านบนไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะมันอยู่ด้านบนตรงนู้นเลยนะพี่เห็นเป็นสามเหลี่ยมตรงนั้นแหละนะคะนะมันจะเป็นกล้องนะคะที่ทำงานควบคู่กับตัวกล่องเรดาร์นั่นเองนะ ด้านหน้าที่เห็นแบบนี้มันไม่ใช่เดิมๆของตัวรถนะมันใส่เขาเรียกว่าใส่เป็นที่ครอบของชุดวิกเตอร์ก็คือครอบกันชนหน้าไปนะคะเนี่ยมันจะเป็นแถบอยู่นะคะก็คือใส่ครอบไปแล้วก็คันนี้จริงๆมาพร้อมกับตัวคิ้วล้อนะคะของชุดวิกเตอร์นั่นเองคิ้วล้อเนี่ยมันจะ คล้ายๆเป็นรูปฟันเฟืองนะคะคล้ายๆเป็นรูปฟันเฟืองแบบนี้เลยนะมีขนาดประมาณ3นิ้ว 3-4 นิ้วนะคะ เซลล์ก็มั่วอีกแล้ว <laughs> นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูตัวแม็กยางนะคะคันนี้นะคะพอมันโหลดลงนะคะมันก็ต้องเปลี่ยนนะคะเป็นชุดโหลดของ Profender นั่นเองนะคะแล้วก็ตัวโช้คเนี่ยเวลาเขาเรียกว่าปรับได้ทั้งหมด8ระดับนะแล้วแต่ว่าพี่ๆอยากจะขับใน เลเวลไหนบางคนอยากได้ความแข็งความนุ่มนะคะก็ปรับเอานะส่วนใหญ่แล้วก็จะปรับอยู่ในระดับกลางๆ3 4 5นะมากกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้น้อยกว่านี้ก็คงจะย้วยมากกว่านี้ก็คงจะแข็งเกินไปนะคะแม็กยางเลือกได้ตามเขาเรียกว่าตามงบตามประมาณที่เรามีนะคะบางคนบอกว่าพี่อยากได้แม็กยางราคาประมาณนี้ประมาณนี้แต่งบไม่ถึงก็ลดสเปคตัวเองลงมานะคะอันนี้อยู่ในความเป็นจริงนะคะพี่ๆคืออยากแต่งหล่อแต่ว่าดูงบประมาณของตัวเองแต่ฝนเชื่อว่าถ้าสมมติว่าพี่ๆซื้อรถราคาเนี้ยนะคะยังไงงบแต่งเนี่ยก็มีเพียงพอที่จะแต่งแน่นอนนะคือตอบโจทย์ความต้องการของตัวเองได้อย่างแน่นอนนะคะคันนี้เป็นล้อ Fuel นะคะ ใส่ด้วยรัดด้วยยาง Toyota Open Country RT นั่นเองนะเป็นยาง RT เป็นยางที่ให้เขาเรียกว่าได้รับความนิยมสูงสุดเลยในรถ Everest ตอนนี้นะแล้วก็ถ้าสมมติว่าพี่ๆไม่ชอบ RT เปลี่ยนเป็น AT ก็ได้นะคะ AT ก็จะดอกยางเล็กๆแบนๆกว่านี้นะคะทำให้เสียงเนี่ยไม่เข้าไปในตัวรถนั่นเองแล้วแต่ความชอบเนาะ นะคะด้านข้างนะคะตัวอะคริลิกนะคะทำเป็นสีดำเช่นกันนะคะแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยมันจะระบายความร้อนออกมานะคะก็คือช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องให้เรานั้นได้เองนะคะแล้วก็มีกล้องนะคะที่ผมบอกว่ากล้อง360องศาด้านข้างกระจกฝังอยู่ใต้กระจกนี่แล้วก็เวลาที่เราเปิดประตูเนี่ยมันจะมีไฟส่องตัวข้างตัวรถด้วยนะเวลาเราเปิดประตูลงมาเราจะได้เห็นนะคะทัศนียภาพข้างตัวรถว่าเราสามารถที่จะลงได้ไหมหรือว่าต้องขยับใหม่หรือว่ายังไงนะบันไดข้างเดิมๆนะคะจากโรงงานคันนี้นะคะระบบความปลอดภัยเนี่ยเยอะมากเลยและอีกอย่างหนึ่งคือด้านหลังเนี่ยมันเป็นวัดลิงก์นะคะเวลาที่พี่เข้าโค้งนะคะตัววัดลิงก์เนี่ยมันจะทำให้ล้อของเราเนี่ยยึดเกาะถนนได้ดีนะคะแล้วก็ซับเขาเรียกว่า ซับแรงกระแทกได้ดีนะคะแล้วก็ทำให้ไม่โคลงเคลงนะเวลาที่ นั่งอยู่ด้านหลังเนี่ยมันจะทำให้มีความรู้สึกว่ามันไม่ปวดหัวด้านหน้านั่งแล้วสบายยังไงด้านหลังนั่งสบายอย่างนั้นเลยนะคะพี่ๆแล้วก็คันนี้ไม่ได้เปลี่ยนเบรกไฟฟ้านะคะจริงๆถ้าสมมติว่าพี่ๆคนไหนที่อยากได้ความเท่ด้วยความหล่อด้วยแล้วงบถึงด้วยนะเปลี่ยนเบรกไฟฟ้าอันนี้แนะนำนะคะเพราะว่าอะไรนะคะออกรถไปทีหนึ่งนะคะเอาหล่อจากโชว์รูมไปเลยนะคะน้องเซลล์ทุกคนนะคะยินดีให้บริการพี่ๆแน่นอนนะคะส่วนตัวฝนเองก็ได้เช่นกันนะคะมาดูด้านหลังกันบ้างนะฝาท้ายนะคะเป็นระบบ safety นะพี่ๆเวลาที่เราเปิดเนี่ยมันก็สามารถเปิดได้4วิธีนะคะกดจากรีโมทนะคะกดจากตรงนี้นะคะด้านในนะคะหรือว่าใช้ขาเตะนะคะก็ได้เช่นกันนะคะแล้วก็ไฟเนี่ยเป็นไฟที่เป็น signature ของตัว Ford รุ่นนี้เลยนะคะพี่ๆดู ระดับแสงไฟเนี่ยมันเป็นสีแดงก็จริงนะแต่ว่ามันพอดีกับระดับสายตานะทำให้ไม่แสบตาแล้วก็ทำให้คนที่ขับรถตามเราเนี่ยก็คือ เป็นอะไรที่เขามองเห็นรถเราเนี่ยได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับสีไฟแบบนี้นะใส่ที่ครอบตรงนี้ไปนะคะทำให้ตรงนี้จะดูแบบดำๆมืดๆหน่อยแต่ว่ามันก็ให้มิติให้ความหล่อเพิ่มขึ้นกับตัวรถนั่นเองนะคะกล้อง360องศาที่ว่าก็ฝังอยู่ด้านหลังอีก1จุดนะคะพี่ๆแล้วก็ด้านหลังนะคะเป็นชุดเขาเรียกว่าสเกิร์ตนะคะของชุดวิกเตอร์เช่นกันนะคะครอบหน้าแล้วก็ต้องครอบหลังด้วยนะนี่นะวิกเตอร์ที่บอกว่ามันจะมี2แบบแบบเป็นท่อเลข8อีกแบบหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะท่อเหลี่ยมคู่แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวออปชันนะคะความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์อะไรก็คือยังคงอยู่เช่นเดิมไม่ว่าเราจะแต่งไปเยอะแค่ไหนออปชันความปลอดภัยของตัวรถเนี่ยก็ยังคงอยู่เช่นเดิมนี่สปอยเลอร์ด้านบนยังหล่อเลยนะพี่ๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูภายในนิดนึงนะดูนี่ก่อน โอ้โหเป็นไงพี่ๆความกว้างของเขาเนี่ย <laughs> ก็คือใส่ของใส่สัมภาระได้เยอะนะคะตรงนี้คือเราพับเบาะแถว2แถว3ลงไปเพราะว่าใส่ของให้ลูกค้านั่นเองนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะคะแอร์นะคะจะอยู่บนศีรษะของผู้โดยสารทุกที่นั่งนั่นเองนะคะมาดูด้านในกันนะคะ นี่เลยนะคะมีโอ้โหมีไฟตกแต่งห้องโดยสารด้วยนะคะพี่ๆแล้วก็ทำเป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะ ปุ่ม push start นะคะพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะคะแล้วก็ไฟเนี่ยปรับออโต้อยู่ตรงนี้นะคะ เกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะคะแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าโหมดการขับขี่นะคะทั้งหมด6โหมดนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยมันจะเป็นเบาะลักษณะเฉพาะนะคะของรุ่นของมันนั่นเองนะคะแล้วก็ปรับเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะพี่8ทิศทางนะ ด้านบนนะคะมี moonroof นะคะนี่นะส่องจากด้านในรถจะเห็นเลยนะเป็น moonroof นะคะทำไมถึงเรียกว่า moonroof มันมีขนาดความกว้างกว่าตัวซันรูฟนั่นเองนะคะนี่กว้างมากๆนะคะ moonroof ด้านบนเนี่ยสามารถเปิดนะคะรับเขาเรียกว่าชมนอนดูดาวอะไรแบบนี้ได้เลยมันได้ feel แบบว่า น่าจะพาไปแคมปิ้งนะพี่นะนะคะ กระจกนะคะตัดแสงอัตโนมัตินะคะ พร้อมปุ่มพร้อมช่องเสียบ USB นั่นเองนะ ด้านในนะคะมีช่องเสียบ USB นะคะไม่ว่าจะเป็นที่ชาร์จ wireless นะคะช่องเสียบ USB Type C นะคะมีรองรับเวลาที่เราเดินทางไกลๆนะเราสามารถที่จะชาร์จโทรศัพท์ได้นั่นเองนะคะนี่หน้าจอนะคะหน้าปัดหลังเรือนไมล์เนี่ยเป็น LED แบบนี้เลยนะคะพี่ๆแล้วก็จอกลางนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay Ford Pass นะคะแล้วก็มีแอร์นะคะ ทุกที่นั่งเลยนะอยู่บนศีรษะของเรานะไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะคะแล้วภายในเนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะคะเมื่อกี้โทรศัพท์เป็นไรไม่รู้นะคะขออนุญาตเดี๋ยวไปจบคลิปกันที่ด้านหน้าก็แล้วกันนะคะ โอ้โห กว่าจะจบนะคะแค่ 10 นาทีพี่ๆดูเหงื่อไหลเป็นน้ำตกเลยนะคะถ้าสมมติว่าใครสนใจนะรถครอบครัวหรือว่าเป็นรถยนต์ฟอร์ดยี่ห้อเป็นรถยนต์ฟอร์ดเป็นกระบะหรือเป็นรถครอบครัวนะคะรถต่างๆของยี่ห้อฟอร์ดเนี่ยสนใจก็ติดต่อฝนเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าเข้าไปดูนะคะในช่องทาง YouTube ของฝนก่อนหรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็น TikTok นะคะ Facebook นะคะชื่อเดียวกันหมดเลย แค่พี่ search หาก็เจอนะคะก็ถ้าอยากให้ฝนดูแลนะคะอยากเป็นลูกค้าแล้วก็อยากที่จะให้ฝนนะคะได้บริการนะสนใจติดต่อฝนเข้ามาได้ที่ 0612394919 วันนี้จบคลิปแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ